เนี่ยร้องทำไม ร้องทำไมบอกมาก่อน พูดดีๆหมอมาฟังไม่รู้เรื่อง อ่าเช็ดน้ำตาก่อน เช็ดน้ำตาค่ะ อ่าเดี๋ยวเช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาก่อนเดี๋ยวมาพาไป โอเค อ่ะหนึ่ง สองฮึบ ยิ้ม ไปไหนนะ
ไอ้แค่ขนม
โอเค หอมหายแล้วใช่ไหม หายยัง หายแล้วนะ เช็ดน้ำตาให้แห้งยัง เช็ดน้ำตาแห้งยัง พร้อมยังคะ พร้อมนะ โอเคนะ โอเค จุ๊บจุ๊บก่อน
ไปแล้ว
จุ๊บจุ๊บยัง
น้ำ